มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ เตรียมโอนแล้วค่ะ หากขึ้นไม่ผ่านให้โอกาส สาม ครั้ง หลังจากนั้นถือว่าไม่ประสงค์จะรับเงินนะคะ โครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านทาง ดิจิทัลวอลเล็ตนั้นกระทรวงการคลังเตรียมการโอนเงินเข้าบัญชี ผู้ที่ได้รับสิทธิ์โครงการเฟสแรก สิบสี่จุดห้า ล้านคน ซึ่งเป็นกลุ่มเปราะบาง ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและผู้พิการค่ะ ซึ่งได้กำหนดระยะเวลาการโอนเข้าสู่ระบบพร้อมเพย์ตามหมายเลขบัตรประชาชน โดยผู้พิการนะคะจะได้รับสิทธิ์ก่อน ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้พิการและผู้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ที่มีเลขหลังบัตรประชาชน เลขศูนย์ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่เลขหลังบัตรประชาชน หนึ่ง สอง สาม ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ผู้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเลขที่หลังบัตรประชาชน สี่ห้าหกเจ็ด วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐเลขที่หลังบัตรประชาชน แปด และ เก้า สำหรับการจัดวันโอนเงินตั้งใจไม่ให้กระทบกับการจ่ายเงินเดือน และที่ข้ามไปจ่ายวันที่ สามสิบ กันยายน เพราะว่า ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า กันยายน เป็นวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ โดยจะจ่ายเงินได้วันละ สี่ถึงห้า ล้านคนค่ะ ล่าสุดนะคะ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการคลังเผยว่ากระบวนการโอนเงิน ผ่านทางพร้อมเพย์ให้กลุ่มเปราะบางนั้น หากใครที่บัญชีมีปัญหาคือ พอโอนเงินไป ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วไม่ผ่าน จะมีการโอนซ้ำอีก สาม ครั้งนะคะ ซึ่งการโอนเงิน จะมีการโอนเป็น สาม ครั้งนะคะ ให้แก่กลุ่มเป้าหมายดังกล่าวจำนวน สาม ครั้งดังนี้ค่ะ ครั้งที่หนึ่งนะคะ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่สอง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และครั้งที่สาม ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ทั้งนี้เมื่อพ้นการกำหนดครั้งที่สามแล้ว จะยุติการจ่ายเงินให้แก่กลุ่มเป้าหมาย และถือว่ากลุ่มเป้าหมายไม่ประสงค์รับเงินภายใต้โครงการ อย่างไรก็ตามย้ำว่าประชาชนไม่จำเป็นต้อง เปิดบัญชีธนาคารใหม่นะคะ เพื่อผูกพร้อมเพย์ สามารถใช้บัญชีเดิมที่มีอยู่ในปัจจุบันของธนาคารอะไรก็ได้ ไปผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนได้เลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ